สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหัตถ์เทวะธิดาพญายมชายายอดรักทรราชไร้ใจ ค่ะ เป็นยังไงเอ่ย
น้องเกอซีก็ออกมาอย่างสง่างาม แล้วน้องเกอซีก็เลยใช้ปราณน้ำทำความสะอาด
อืม
ตัวขาวผ่องเป็นยองใหญ่
อือหื อ
เว้ยเฉิงเยียนก็ ซีเย่
อืม
ซีเย่เจ้ารอดตายแล้วรีบเข้ามาหากำลังจะเอามือจับเอ๊ะ เฮ้ย ตอนนี้เสื้อเสื้อนี่ค่อนข้างขาดวุ่นวิ่น
เออเออเออ
โชว์ผิว
อะละอาราม
ขาวเนียนผ่องใส ทุกคนแบบว่าอึ้ง คือขาวสวย
อืม กระจ่างใส
ผ่องพรรณซะยิ่งกว่าลู่จือซีเทพธิดาผู้งดงามเป็นหนึ่ง อีกด้วยซ้ำแต่ว่าคนนี้ผู้ชายนะจ๊ะโอ้แต่ทุกคนก็แบบโอ้ทำไมถึงได้แบบว่า
อืม อืม
สวยยิ่งกว่าผู้หญิงขนาดนี้
อืม
ส่วนมือของเว่ยเฉิงเยียนที่กำลังจะแตะ
อืมอืมอืม
ค้างอยู่กลางอากาศ
เกิดอะไรขึ้น
กลืนน้ำลายเอือ ขาวสวยหมวยเซ็ก
อืมอืมอืม
ขณะที่กำลังอึ้งกันอยู่นั้น ชิงหลวน นึกขึ้นมาได้พุ่งอะ
ไม่ได้ดิเป็น
เอาอีเว่ยเฉิงเยียนออกไปรีบเอาเสื้อใส่
เออ เออเออ
ไอ้พวกนี้นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไต่อู่นางกู้หลิว
เออ เออไม่ปกป้องเพื่อองค์ราชันมัจจุราชเลยเขาส่งมานะเนี่ย
ขืนนาย ขืนนายท่านเข้ามาเห็นตอนนี้แล้วก็
เออ
ไอ้พวกนี้ตายกันเรียบ
เออหัวหลุดจากบ่าฮะ
ไม่ได้ห่วงอะไรหรอกห่วงไอ้พวกนี้มันจะตายกันหมด <laughs> เพราะว่าคิดจะเอาเปรียบพระชายาน้องเกอร์ซีก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรใส่ชุดเสร็จปุ๊บก็หันมาอุ้ยทุกคนตื่นเต้นดีใจว่า
อืม อืม สีเยรอดตายเออเออ
ซีเยซีเยรอดแล้ว ขณะที่ทุกคนกำลังดีอกดีใจแทนที่จะมาร่วมยินดีปรีดากับเขา
อืมอืม
อีนางอาวุโสฉิน
อืมอืมอืม
เจ้ารอดไม่ได้ยังไงเนี่ย
อ้าวอ้าวพูดงี้หมายความว่าอยากให้เขาตายที่นั่น
แล้วแก่นจิตสัตว์อสูรขั้นเจ็ดอยู่ที่ไหน
เออกินไปแล้ว
เป็นไปไม่ได้
อืม
ที่จะกินเข้าไป เพราะถ้าหากว่ากินแก่นจิตอสูรเข้าไปโดยตรง
อืม
คนผู้นั้นมีหนทางเดียวร่างระเบิด
อืม
คิดกินแก่นจิตอสูรมีแต่ฝันไปเท่านั้น
อืม
เจ้าเอาแก่นจิตอสูรไปไว้ที่ไหน
กินไปแล้ว
<laughs> บอกว่าเป็นไปไม่ได้มีแต่ฝันของมันเท่านั้นน้องเกอซีก็ ทำไมจะต้องตกใจวุ่นวายขนาดนี้
เออ
ข้าก็เพียงแค่ ถูกกลืนเข้าไปในอสูรหมีถูกคนผลัก
เออ เออ
ใส่เข้าไปในอสูรหมีจริงๆ แต่ว่ารู้สึกตัวอีกที
เออ
อสูรหมีก็ร่างระเบิด
อืม
ข้าก็หลุดออกมาจากอสูรละ
อืมอืมอืม
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมเนียนเลยเนาะ
เนียนตามกันไป
เออ
ในเมื่ออยู่เรือนโอสถเทพซึ่งแต่ละคนทำอะไรเนียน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 มาโดยตลอด
อืม เออ
น้องเกอร์ซีของเราก็ต้องปรับตัวเป็นจิ้งจก เนียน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 ไปกับเขา
ว่าว่าแต่ไอการกินแก่นจิตอสูรนี่มันทำให้เลื่อนพลังยุทธอะไรไหม
อ๋อ
จากขั้นสามเลื่อนขึ้นไหม
แน่นอน หลังจากที่น้องเกอร์ซีได้ใช้เคล็ดวิชา ในมหาวิชาอันยิ่งใหญ่ของท่านปรมาจารย์จือจิน
เออ
รู้วิธีกินจัดกินแก่นจิตอสูรเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
หลังจากนั้น
ต้องกดต้องกด
ฮะอันนี้อันนี้ต้องกดใช่ไหมมีขั้นเวลาโฆษณานิดหน่อย
ต้องกด
หลังจากนั้น ผิวพรรณของน้องเกอร์ซี กระจ่างใสสะอาดหมดจดปริ้งปรังปริ้งปรังปริ้งปรัง ผิวต่างๆอะไรต่างๆที่ถูกกัดถูกกร่อน ยิ่งผ่องแผ้วผ่องพรรณ
อืม
ผ่องผุดผ่องใสเข้าไปยิ่งกว่าเดิมใสกระจ่างจริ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 งตอนนี้พลังเลื่อนขึ้นไปจนกระทั่งถึงขั้นสูงสุดของขั้นสาม อีก
นึกว่าจะทะลุไปขั้นสี่
ยัง
แค่นั้นเองเหรอ
อีกก้าวเดียวเท่านั้นขึ้นขั้นสี่เลย
เออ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 
อ่า อีกแค่แป๊บเดียวก็ได้ขึ้นขั้นสี่กับเขาแล้วแหม
ขึ้นยากขึ้นเย็นจริงๆเลยนางเอกเนี่ย
แค่นี้มันก็ทำให้ทุกคนตื่นตะลึงจะแย่อยู่แล้วเออแต่เพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้เจ้าอาวุโสฉินมาตามหาแก่นจิตอสูรมันจะเจอได้ไงในเมื่อกินไปหมดแล้ว
อืม อืม
แต่แน่นอนอาวุโสฉินต้องไม่คิดว่าจะมีใครกินแก่นจิตอสูรเข้าไปได้เพราะคนกินแก่นจิตอสูรเข้าไปตรงๆมีแต่ร่างระเบิดเท่านั้น แล้ว ไอ้ที่อาวุโสฉินมันพยายามฐานหาแก่นจิตอสูรเนี่ย
มันอยากจะได้ไปกินเอง
ไม่อย่างนั้นแล้วก็ภายในปีนี้มันจะต้องเลื่อนขึ้นไประดับกลางของขั้นห้าได้อย่างแน่นอน แต่นี่แก่นจิตอสูรหายไปน้องเกอซีก็โยนถุงมิติเวทให้ ก็ข้าวของทั้งหมดก็มีแค่นี้
อืม
ใครจะเอามานอกเหนือไปจากนี้ได้
อืมอืมอืม
อ้าวเออใช่
อืม
ก็ทุกคนเอาไปเพียงแค่ถุงมิติชั้นต่ำ
อืมอืม
และถุงมิติขั้นต่ำเก็บแก่นจิตอสูรได้ที่ไหนกัน
อืม
แล้วออกมาเนี่ยใครจะเก็บงำแก่นจิตอสูรได้มันจะต้องมีอายพลังของแก่นจิตอสูรโผล่ออกมาให้แบบ เขารับรู้อย่างแน่นอน
ถ้าเกิดเกอร์ซีเนี่ยเขมือบหัวอีอาวุโสชินเนี่ยพลังจะเลื่อนไหมมันขั้นห้าใช่นะ
โอ้ อันนี้น่าจะเลื่อนขึ้นอีกหลายขั้น
จะได้ทะลุไปขั้นสี่ได้
อย่างแน่นอน
อืม
ขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายวุ่นวายกันอยู่นั้นไอ้เจ้าเด็ก ที่ไอ้เจ้าผู้คุมที่คุมด
เอ็ดูเอกชุดดำเหรอ
ไม่ใช่อีกคนที่คุมดูไอ้หินที่มันแตกไปแล้ว
อ๋อเออเออ
ออกมากระซิบกระซิบรายงานอ่ารายงานว่าตอนนี้ก็คือไอ้เจ้าอสูรหมีร่างแหลกเหลือแต่เศษชิ้นเนื้อ
เออเออ เออ เออเออ
ทุกคนตามหาแก่นจิตอสูรแต่ไม่พบว่าอยู่ที่ไหนในท้องก็ไม่มีอวัยวะส่วนอื่นๆก็ไม่มีเหลือแต่ชิ้นเนื้อกับเลือดหาแก่นจิตอสูรไม่เจอฮะไม่รู้อยู่ไหนอ่ะก็จะเจอได้ไง
อืมกินไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว แล้วส่วนอีนางอาวุโสฉิน ก็พยายามเค้นคอน้องเกอซีถามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแก่นจิตอสูร ในเมื่อไม่รู้จะเอาแก่นจิตอสูรได้ที่ไหนก็เป็นอันว่า จบไป
อืม
เพราะไม่รู้จะเอายังไงได้ละ
อืม
คราวนี้น้องเกอซีก็ <laughs> ถึงแม้ว่าในความโชคร้ายเธอจะได้พบความโชคดี
อืม
แต่ก็ไม่มีทางที่เธอจะปล่อยไอ้คนชั่วให้ลอยนวลได้
ไอคนที่ผลัก เข้าไปในปากหมีใช่ป่ะ
อาวุโสฉิน
เออ
ถ้าหากว่า ข้าอยากจะตรวจสอบการทดสอบข้อเขียน
เออ
ต้องทำยังไงบ้าง
เออ
นั่น อีอาวุโสฉินก็หนวดกระดิกกึก ทำไมจะต้องมีการตรวจสอบ
อืม
การทดสอบของโรงโอสถเรือนโอสถเทพ
อืม
ชัดเจนแจ่มแจ้ง มีกระบวนการที่ชัดเจน
อืม
ไม่ต้องให้ใครมาทดสอบอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องมาตรวจสอบอะไรทั้งนั้น
อืม อืมอืมอืม
ถ้าหากว่าเจ้าเรื่องมากวุ่นวายอย่างนี้ ไม่กลัวว่าจะถูกคัดออกอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องเข้าไปรอบต่อไป
อืม อืมอืม
อ้าว เว่ยเฉิงเยียนก็ก้าวขึ้นมา
อืม
ท่านอาวุโสฉิน
อืม
เกรงว่าจะกล่าวผิดไปละ
อืม
อาจารย์ของข้าเคยบอกเอาไว้ว่าการทดสอบของเรือนโอสถเทพ
อืม
ชัดเจนเป็นธรรมเที่ยงแท้
อืม
หากผู้ใดต้องการตรวจสอบสามารถตรวจสอบได้ทุกเมื่อ
อืมนี่คนจริงมันต้องอย่างนี้แล้วไง
อีอาวุโสฉินไม่กล้าเถียง
เออ
กับกับคนนั้นคนนี้คนนั้นใครก็จัดการได้
เออ
แต่กับไอ้เจ้านี่
เออเว่ยเฉิงเยี่ยนกับหานชี่เอ๋อนี่ไม่ได้ละ
ไม่กล้า
ไม่กล้าอืม
เพราะ backup มันดี
อืม
ก็เลยอ่ะ อืม ยังไงก็ตอนนี้ ไอ้ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งไปแล้ว
อืม อืม
ต้องรอสักพักใหญ่ เพราะว่าถูกส่งเข้าสำนักงานใหญ่ไปแล้ว
อืมอืม
รอสักพักใหญ่ถึงจะทำการตรวจสอบได้
อืม
น้องเกิดซีก็ไม่เป็นไรข้าไม่รีบ
อืม อืม
เพราะเมื่อตะกี้นี้เพียงแค่บอกว่าจะขอทดสอบ จะขอตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
อืมอืม
อีนางเฉินเจี้ยนเฉิน เข่าสุดตึง
อืม
ลงไปนั่งกองกับพื้นเรียบร้อยแล้ว
อืม
ส่วนชายีเหงื่อแตก
อืม
ทั้งๆที่ยืนนิ่ง
อืมอืม
ยังคงทำหน้านิ่งแต่เหงื่อแตกเต็มตัว ส่วนจางฉงยืนอยู่ข้างกัน
อืม
หน้าซีดเหงื่อโพรก
ล่วงไหม อืม รู้ตัวกันหมด
ยืนกำหมัดแน่นตาเหลือกเออ
อืม
เพียงแค่นี้ น้องเกอร์ซีก็รู้แล้วว่า
ใครบ้างตัวการ
ในเรื่องนี้ใครมีส่วนร่วม
อืม
ส่วนอาวุโสชินไม่ได้รู้เรื่องกับเขาตั้งแต่ต้นไอ้เรื่องนี้อาวุโสชินไม่ได้เกี่ยวข้องอืม
อืม อืมอืมอืมมันก็เลยจะตรวจสอบให้
อ่า ก็ไม่ได้ว่าอะไรยังไงกัน พอเสร็จเรียบร้อย รู้ละ มันอะไรยังไง ใช่หยี ตั้งแต่แรกที่เจอกัน ก็ทำหน้าทำตาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อกันตั้งแต่ต้น
อืม
จำได้ว่าไม่เคยพบเจอกันมาก่อนเลย แต่ในตอนนี้ดูแบบ ไม่กล้าสบตา
อืม
ละอาย
อืม
แล้วก็ทำเนียนๆ เดินทำหน้านิ่งๆ แล้วก็ตามอาวุโสชินกลับเข้าไปด้านใน
จากไปเหรอ
รู้แล้ว
อืม
ได้จัดการแกแน
อืม่
แล้วก็ส่วนจางฉงก็ตามเข้าไปรู้ละไอ้นี่อีกคน
อืม
ส่วนไอ้เจ้าเฉิงเจี้ยนเฉิน
อืม
ซีเย่
อืมยังกล้ายังกล้า
ทำไมจะต้องทำไมจะต้องคิดขุดคุยเรื่องเดิมขึ้นมา ทำไมเหรอเจ้าคิดอยากจะเหนือข้าอย่างนั้นใช่ไหมเห็นว่าข้าได้คะแนนสูงสุดอยากจะคิดว่าตัวเองเก่งกล้านักหรือยังไงอะไรยังไงโอ้ยยาวระยาเป็นชุดน้องเกิดสีหันมาตบพัว เลือดกบปากฟันกระเด็น
อืม ฟันร่วงกันเลยทีเดียว สมน้ำหน้าไอ้หมูตอนเป็นไงมั่ง
เพราะเจ้ามัวแต่คิดอยากจะได้เป็นที่หนึ่ง
อืม
มัวแต่คิดว่าตัวเองจะต้องขึ้นเป็นผู้นำ
อืม
ถึงได้นำความหายนะมาให้คนอื่นอย่างนี้ไงล่ะ
อืม
อ้าวเฮ้ย
ตอกย้ำมันเข้าไปเพราะมันเนี่ยแหละ ที่เอาไอ้พฤกษาอะไรไปดีดอ่ะ
นั่นเป็นคำพูดของไอ้หนุ่มอีกคนหนึ่ง
อืม
ขั้นสามเข้ามาเป็นเพราะเจ้านั่นแหละเฉินเจี้ยนเฉิง ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าเอาเบญจะอะไรอะไรดอกบุปผาเบญจะอะไรสักอย่างวารีดีใส่หมี
เออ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 นั่นแหละ มันก็ไม่เลื่อนขั้นหรอก
เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นผู้นำแล้วก็พวกเราคงไม่พบหายนะขนาดนี้
ใช่ตายเพิ่มเลยอืม
อ้าวว่าแล้วอีกคนหนึ่งก็เข้ามา พี่อะไรชนของเราเนี่ยก็ตายไปเพราะอสูรหมีปีศาจดำเพราะเจ้าแท้ๆถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าพี่ ของเราก็จะไม่ต้องตายหรอกอ้าวคนโน้นคนนี้คนนั้นเริ่มเข้ามามารุมมาตุ้มเฉิงเจี้ยนเฉินของเราจะเป็นยังไงต่อไป
เออ หน้าถูกตืบอ่ะถูกลุมตืบยำบาทาไปเลย
อ่า ใช่ไหมคงจะต้องติดตามกันตอนหน้าละค่ะ
เฮ้ย แค่นี้เองเหรอ
<laughs>
เหมือนสั้นๆยังไงไม่รู้เนาะ
อ้าวเหรอ
อ่าเหรอ
แหมก็นะจุดจุดนี้มันก็มีเพียงแค่ว่าไอ้เจ้าอาวุโสฉิน
อืมอยากจะรู้เนี่ยก็ได้อรรถรสหน่อยก็ต้องไปอ่านใช่ป่ะ
อยากจะได้ เอออยากจะได้อะไรนะไอ้แก่นจิตอสูรขั้นเจ็ดไปพัฒนาฝีมือตัวเองเอ
เนาะ เออ เออเออเออแต่น้องสีเอ๋อกินไปหมดแล้ว
อ กินไปเรียบเลย
ไม่ขมำหัวมันด้วยก็ดีแล้วนะ
แน่นอนที่สุดตอนนี้ฝีมือก้าวหน้าขึ้นเยอะแถม
อืม
กินแก่นจิตโดยตรงเป็นอิระหะอย่างนี้เลื่อนขั้นน่าจะเร็ว
อืมโอเคค่ะ
ฆ่าปีศาจเมื่อไหร่ก็กินแก่นจิตเลย
อืม ถ้าอย่างนั้นก็หากชอบใจฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ
เกือบลืมเลย <laughs> วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา ย